สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับในการดูดวงประจำวันเกิดของคนเกิดพุธกลางวันในเดือนกันยายนครับ เอาละครับเรามาดูกันว่าความรักของคนเกิดพุธกลางวันนะคนโสดเป็นอย่างไรพื้นดวงในอดีตอย่างไรบ้างปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของความรู้สึกที่เอ่อเจอเรื่องหลายๆอย่างเข้ามาในจิตใจของตัวเราด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เราจะต้อง ค่อยๆจัดการนะในความรู้สึกต่างๆที่มันทั้งเจอเรื่องกระทบทั้งเจอเรื่องจิตใจทั้งเจอเรื่องคนนั้นคนนี้ค่อนข้างที่จะมาวุ่นวายทางจิตใจตัวเราค่อนข้างเยอะพอไพ่ขึ้นในเรื่องของการแบกรับภาระความรู้สึกแย่ๆความรู้สึกไม่ดีต้องคอยฉุดนะให้ตัวเองได้สติมากขึ้นเรื่อยๆนะอารมณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไร ปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นพระอินทร์หมายถึงการปรับใจนะให้ดียิ่งขึ้นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเป็นความ ตั้งสตินะเรียกว่าตั้งสติดีกว่าเพราะว่าคือไพ่ขึ้นพระอินทร์หมายถึงความเป็นผู้ใหญ่การได้สติในการอ อยู่ก้าวนะเหนือในเรื่องของอารมณ์เรื่องของความรู้สึกนั้นมีเหตุผลมากขึ้นในปัจจุบันก็ถือว่ายังพอทำใจได้ในเรื่องต่างๆที่เคยผ่านมานะและอนาคตไพ่ขึ้นเป็นสิงห์สิงห์หมายถึงเรื่องของการตั้งหลักปักฐานนะหมายถึงว่าการที่เราจะทำอะไรบางอย่างมันต้องมีความนิ่งแล้วมีความสงบนะเรื่องความรักมันก็ค่อยๆดีขึ้นจากจิตใจที่เราหลงลืมนะเรื่องของอดีตที่มันแย่ๆไปแล้วก็เดินหน้าต่อก็จะดีกว่านะครับ เรามาดูดีกว่าว่าสำหรับคนโสดสนิทในช่วงนี้เป็นอย่างไรปั๊บ คนโสดสนิทไพ่ขึ้นในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดต่างๆนะความรักมันก็มีเข้ามาไพ่ขึ้นได้รับข่าวสารแสดงว่าเออความรักมันก็มีเข้ามานะแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็ยังติดค้างจิตใจตัวเราอยู่นะนี่ไม่รู้จะจะเอาออกยังไงดีความรู้สึกเหล่านั้นสิ่งที่มันเป็นความรู้สึกเราจะจัดการมันยังไงแบบไหนมันต้องค่อนข้างที่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นมีผลพวงจากอดีตของตัวเรานะครับอ่ะดูซิว่าจัดการได้ไหมแล้วจัดการอย่างไรในเรื่องความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นไพ่ขึ้นมันฝังในจิตใจตัวเรามันเป็นสิ่งที่มันฝังลึกหรือว่ามันเป็นคล้ายๆรอยแผลในจิตใจตัวเราที่ค่อยๆรักษาตัวเองเยียวยาตัวเองด้วยเวลาและค่อยเป็นค่อยไปไพ่ขึ้นเป็น ตาช่างนะหรือเป็นท้าวเวสสุวรรณหน้าเทพเนี่ยหมายถึงความที่เราต้องใช้ความค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะมันอยู่ที่ว่าใจหรือพลังใจของตัวเราเนี่ย จะสามารถลืมอดีตหรือว่าปล่อยวางอดีตได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่านะครับอ่ะดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่ขึ้นเป็นพระศุกร์ไพ่ขึ้นเป็นเร่งรีบอย่าไปเร่งรีบนะคือไพ่ขึ้นว่าเร่งรีบเกินไปเนี่ยมันทำให้จิตใจเรามันย่ำแย่นะการที่ตัวเราเนี่ยหลอกตัวเองว่าเราเป็นอย่างนั้นแล้วเราดีขึ้นแล้วเราไม่เศร้าเราไม่ทุกข์และเราพยายามที่จะหนี หนีในเรื่องของความทุกข์หนีเรื่องความเป็นจริงสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือไม่ได้แก้ไขในเรื่องของความรักเนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมดังนั้นแล้วเนี่ย สำหรับคนโสดสนิทในวงช่วงนี้นะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเกิดพุธกลางวันเนี่ยต้องค่อยๆเป็นค่อยไปเลยในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของจิตใจมันยังไม่ค่อยได้อะไรมากนักเพราะว่าจิตใจมันยังแย่มาจากอดีตของตัวเรานั่นเองครับ เรามาต่อที่สำหรับคนที่ ถูกบอกเลิกบอกลาในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างปั๊บไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศไพ่ขึ้นเป็นการประคับประคองนะจิตใจแล้วก็การเทใจคือมันยังหลงลืมนะมันยังหลงลืม เรื่องของอดีตไม่ได้นะมันแบบมันยังมันเป็นภาพติดตาภาพติดใจตัวเราอยู่แล้วมันก็ยังพอทรงๆตัวนะไพ่ขึ้นประคับประคองแปลว่ามันยังพอพอไปได้ในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาและค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆจัดการในส่วนที่เราทำได้ดีกว่านะไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปคิดมากเพราะว่าไพ่ขึ้นว่าเดี๋ยวเวลาผ่านไปเนี่ยคือไปเน่หมายถึงมันจะดีขึ้นเองอย่าไปเทใจอย่าไป คิดแบบใจร้อนรุ่มจนเกินไปมันทำให้ตัดสินใจผิดพลาดแล้วก็ไม่ใช้สติในการแก้ไขปัญหามันก็แย่ยิ่งกว่าเดิมต้องระวังตรงนี้ด้วยเช่นกันเอาซิว่าจัดการยังไงได้บ้างไพ่ขึ้นว่าเนี่ยระวังใจมันทำผิดที่ผิดทางหมายถึงว่าทำผิดวิธีทำด้วยอารมณ์ความใจร้อนของตัวเราทำให้ เราไป คิดตัดสินใจหรือทำอะไรด้วยอารมณ์เกินไปนะความรักมันก็ไม่ดียิ่งขึ้นแถมคนที่จะมาใหม่ๆมันก็หายไปด้วยจากอารมณ์ของตัวเรานะในห่วงช่วงนี้ต้องคุมใจคุมอารมณ์ตัวเองมากๆเข้าไว้อ่ะดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่ขึ้นว่ามันเป็นรอยแผลที่เราจะต้องปรับทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นไพ่ขึ้นเป็นเจ้ากรรมนายเวรหมายถึงสิ่งที่เจอมันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วแล้วก็ต้องปล่อยให้มันผ่านไปแล้วก็อยู่เหนือกับปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามต้องยอมรับอยู่กับความเป็นจริงไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับความรักเก่าๆเดิมๆนะเรายืนหยัดกับสิ่งที่ทำถึงแม้ว่า คุณจะเป็นคนที่ผิดหรือถูกไม่ไม่สำคัญเลยนะแต่ต้องยอมรับความจริงว่าเราควรแก้ไขตัวเองอย่างไรจัดการอย่างไรแล้วก็เดินหน้าต่อยืนหยัดกับสิ่งที่เป็นในปัจจุบันอย่าหลีกหนีปัญหาหรือว่าไม่ยอมแพ้กับสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้มันก็ทำให้จิตใจมันย่ำแย่ยิ่งขึ้นกว่าเดิมอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีดังนั้นเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่ถูกบอกเลิกบอกลานะในเดือนกันยายนนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะต้องฟื้นพลังจิตฟื้นฟื้นพลังใจตัวเราให้มากๆเข้าไว้จะได้ไม่พบเจอกับปัญหาไม่พบเจอกับเรื่องราวที่แย่ๆกระทบจิตกระทบกระเทือนจิตใจตัวเราเอง โอเคเรามาดูในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างไพ่ขึ้นเป็นพระวิษณุกรรมนะไพ่ขึ้นเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องของความรักของตัวเรามันมีโอกาสที่จะได้ความรักที่ไม่ชัดเจนที่ชัดเจนเพิ่มขึ้นแต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าเราตัดสินใจแล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่เป็นอย่างไรมากกว่าเพราะว่ามีการตกลงมีการพูดคุยนะมีการ กระชับความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นแต่มันมีบางเรื่องที่เราไม่ชอบพอนะไม่ชอบในข้อตกลงนั้นๆแต่หากเรายอมได้ก็สามารถไปต่อในความรักตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันอาจจะว่ามีทางอื่นที่เราจะจัดการแก้ไขได้ไหมนะเราทำยังไงได้บ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ สิ่งที่มันได้รับได้รับข้อเสนอมาบางอย่างเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถจะได้ณตอนนี้ขนาดนั้นมากกว่าเพราะว่าไพ่ขึ้นในเรื่องของการ ที่จะเป็นตัวเขานะการที่เป็นตัวเขาแล้วเขามาบอกเราแปลว่าเขาต้องการความชัดเจนที่เพิ่มขึ้นแล้วเราจงมองในมุมนี้ด้วยหากเรารู้สึกไม่โอเคมันก็ต้องยอมรับปรับตามความจริงมากกว่าที่จะให้เขาเปลี่ยนเพราะว่าเขาค่อนข้างชัดเจนในสิ่งที่เขาเป็นนะและเราก็อย่าไป เปลี่ยนแปลงอะไรมากนักเพราะว่า ถ้าหากเราอยากได้ความชัดเจนในความรักก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่เขาเป็นได้ด้วยหากยอมรับมันไม่ถูกต้องหรือมันไม่ควรเราก็ควรที่จะถอยห่างกับความรักตรงนี้ก็จะดีกว่าอ่ะดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของการเติมไฟแล้วก็การที่เราไม่ยอมในในสิ่งที่มันเป็นความเป็นจริงที่เรารับรู้เนี่ยมันก็ทำให้จิตใจค่อนข้างถูกกระทบกระเทือนเยอะเหมือนกันนะดังนั้นแล้วเนี่ยก็อย่าไปคาดหวังเยอะแล้วก็สิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันคือความเป็นจริงและเราจง จัดการความเป็นตัวเรามากกว่าว่าเออจริงๆแล้วความรักที่เราต้องการเนี่ยเป็นแบบไหนถ้าหากในปัจจุบันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อย่าหลอกตัวเองว่ามันใช่และเรารอคอยเขาอย่างนี้จนกว่าเขาจะเปลี่ยนใจมันเป็นไปไม่ได้ดังนั้นแล้วเนี่ยต้องค่อยๆเป็นค่อยไปหากยอมรับได้ ความรักนี้ก็ไปต่อได้เลยนะครับนั้นเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นการเลือกเป็นการตัดสินใจของตัวเราจะเดินหน้าต่อในเรื่องความรักไหมหรือว่าจะออกห่างจากความรักตรงนี้ด้วยเช่นกันเป็นพลังใจให้ครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของคนมีคู่กันบ้างอ่านดูซิว่าสำหรับคนมีคู่ในห่วงช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ดูเจ้าชะตาเป็นอย่างไรปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าใจอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่มันต้องอ่าพักใจนะพักใจเยอะๆเราก็การจัดการเรื่องของความรู้สึกจัดการในเรื่องของอารมณ์ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยไพ่ขึ้นว่าต้องทำให้เป็นเพื่อนคู่คิดกับแฟนของเราให้ได้หรือคู่ของเราให้ได้เพื่อที่จะให้มีความเข้าใจเพิ่มขึ้นอ่านดูว่าคู่ของเราคิดอย่างไรไพ่ขึ้นว่าเขาก็พยายามที่จะปรับตามความเข้าใจตัวเราแล้วก็พยายามหยุดฟังตัวเราเหมือนกันว่าเออเรามีปัญหาอะไรยังไงหรือเปล่าเพราะว่ามันเหมือนช่วงนี้เรามีเรื่องเครียดมีเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจเยอะแล้วตัวเขาเองใช่ว่าก็ไม่มีนะแต่มันเป็นสิ่งที่พยายามที่จะเข้าหาแต่ยังคุยกันไม่รู้เรื่องมากกว่าอ่ะดูซิว่าอดีตเป็นอย่างไรปั๊บเนี่ยมันเจอเรื่องราวร้ายๆมาร่วมกันในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั้นค่อนข้างวุ่นวายค่อนข้างเยอะแต่มันก็ยังไว้ใจกันอยู่นะอ่ะดูซิว่าปัจจุบันเป็นอย่างไรเนี่ยปัจจุบันมันขึ้นในเรื่องของการที่เริ่มตัดสินใจแล้วก็เดินหน้าต่อในเรื่องความรักมากกว่าที่จะไปโฟกัสเรื่องอดีตแต่เราตัวเองเราตัวเราเนี่ยแหละก็ต้องอย่าไปคิดมากเรื่องอดีตจนเกินไปอย่าโฟกัสในเรื่องทุกข์จะคงโฟกัสในคนที่อยู่ตรงหน้าและจะเป็นยังไงต่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าอะไรผ่านมาก็ตามสิ่งที่เราทำได้และมีความสุขได้มันคืออะไรกันแน่นะครับอ่ะดูซิว่าอนาคตล่ะอนาคตค่อนข้างดีหากมีการตกลงในปัจจุบัน ดีนะก็ย่อมดีขึ้นดังนั้นมันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะปรับทำความเข้าใจแล้วก็จัดการความรักให้มันมี หนทางมีทางออกที่ดีนะก็อยู่ที่ว่าเออเราสองคนจะจัดการอะไรยังไงมากกว่านะครับอ่ะดูซิว่าแบบเนี้ยเราจะแก้ไขยังไงได้บ้างปั๊บไพ่คือว่าต้องคอยดูแลหัวใจกันไปนะแล้วก็ยิ่งคุยกันมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งเข้าใจกันมากเท่านั้นนะในเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็อย่าไปคิดเยอะคิดเล็กคิดน้อยนะมันก็สามารถจัดการนะอย่าไปปล่อยปละละเลยกับปัญหาหรือละเลยปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นบางอย่างบางสิ่งเนี่ยมันก็ใช่ว่าเราจะถูกเสมอนะบางอย่างมันก็ต้องมีการปรับปรุงและแก้ไขกันไปและดูแลหัวใจเอาใจเขามาใส่ใจเราเยอะๆอ่ะดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของการการช่วยเหลือการไปทานอาหารการไป ใส่ใจความรู้สึกตัวเขาการไปให้เขารู้สึกดีรู้สึกมีความสุขอะไรที่เขาชอบก็ทำให้เขาบ้างนะเพื่อที่จะให้ความรักมันสมดุลที่ดียิ่งขึ้นนะยิ่งเอาใจใส่กันมากทำสิ่งที่ชอบและทำในสิ่งที่รักร่วมกันความรักก็จะเบ่งบานเพิ่มขึ้นดังนั้นเปอร์เซ็นต์สำหรับคนมีคู่นะคนเกิดพุธกลางวันอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือก็ค่อนข้างที่จะดีนะค่อนข้างดีแต่ว่ามันจะดีได้มากกว่านี้อยู่ที่ว่าตัวเราจะเลือกเดินในเรื่องของความรักให้มีความสุขมากน้อยแค่ไหนก็อย่าตกในห้วงของอารมณ์ความรู้สึกที่มันร้อนหรือว่าใจร้อนจนเกินไปก็แล้วกันเป็นพลังใจให้ครับ